วันนี้ก็ได้ปลานิลมาใหม่นะ ตู้นี้จะเป็นปลาแม่น้ำหมดเลยนะ คือไม่ได้ซื้อนะ คือปลาที่ดักได้หมดเลย ก็ซื้อมาแพงๆอ่ะนะ ไฟดับบ่อยนะ ก็เจ๊งอ่ะ แล้วนี่ก็ปลานิลนี่มาวันนี้สดๆร้อนๆเลย ดักได้นะ ก็ไซส์สวยนะ ก็ในตู้นี้ก็ลูกปลาแรดโตแล้ว ตอนแรกได้มาเท่าไซส์ปลากระดีนะ แต่เดี๋ยวนะดุนะ ในตู้นี้ก็มีนะ ปลาแรดดำนะ ปลานิล แล้วก็ปลาฉลาก แล้วก็ปลาบูนะ ตัวใหญ่ แล้วก็ใส่กระดี่ไว้ ตั้งใจให้ปลาบูกินนั่นแหละ แต่ไปมาไล่กินเลยนี่ พวกปลาฉลาก ดูดิ ไอ้แรดก็กัดหางดุนเลย ตอนแรกหางเรียวเลย ปลานิลนี่ยังตื่นๆอยู่ เพราะเพิ่งมาเลย ตอนแรกนึกว่าจะไม่รอดละ เพราะถุงรั่ว แต่รอด ไอ้แรดมาโชว์ตัวละ ดุนะครับเนี่ยฮะ ไม่ธรรมดานะแรดอะได้มาตั้งแต่เล็กๆนี่ สียังเข้มมา แต่อึด ไอ้พวกปลาตะเพียนที่ได้มาพร้อมๆกันอะตาย แต่นี่อึดมากเลย ดูเดี๋ยวดูไอ้ปลาพวกนี้ดักได้ตอนฝนตกใหม่ๆนะ มาเนี่ย ก็สะสมไปเรื่อยๆนะ นี่ เลี้ยงไปอันเนี้ย ตายเราก็กิน ไม่ต้องเสียดาย ใช่ไหม ตายก็กิน แต่ถ้าเกิดเราไปซื้อมาอย่างผมไปซื้อ อะไร ตะภาคอะ ที่มันจะเหมือนปลาตะเพียนอะ เอาไว้นั่นเนื้ออย่างมันเลย ตัวเท่าไหร่วะ ตัวเท่าฝ่ามือ ตัว390 บาท ซื้อมา4ตัว ก็คิดเงินเลย แล้วก็พวกตะเพียนสั้น เอ้ย กระแห่สั้น กระแห่สั้นนี่ก็ตัวเท่าไหร่ 1,600 2ตัว ตาย โอ้ย แต่ยังมันเลย คุ้มไหมล่ะ ไม่คุ้มนะ แล้วอะไร เยอะ ก็ถ้าเกิดปลานิลตาย เราก็ไปนึ่งไปทำปลาราดพริกไปทอดก็ได้ ปลาแรดตายแล้วก็ไปทอดก็ได้ อะไร ใช่ไหม ไม่ต้องเปลืองเงินนะ ได้ประโยชน์ด้วย โอ้โห ไปซื้อปลาแพงมาไม่ได้เรื่องเลยนะ ซิมเลยนะ นั่งซิมเลย ซื้อมาไฟดับทีไปทำงานอย่างนี้ แทบร้อง ส่วนในตู้เล็กนี่ก็จะเป็นพวก บีเซียนะบีเซียเผือก แล้วก็ ปลาบู ลูกปลาบู3นะ แล้วก็หมอแคะ ตอนแรกมีหลายตัวนะ แต่งงอยู่ดีๆแม่งตาย พอมารู้อีกทีวันนั้นเอาลูกปลาบูไซส์นี้มาแหละ ไอเต่าจีนคอลายแม่งกัดเหลือครึ่งตัว แล้วมันก็กินปลาหมอแคะ ตัวสีส้มอ่ะยังอ้วนใหญ่เลย แม่งกัด ตายหมด ในตู้ก็เต่ากินก็เหลืออยู่แค่นี้นะ ไม่เหลือแล้ว ตอนแรกเยอะ เนี่ยไฟดับทีกับมอง โอเค ดูดิ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมไอ้อย่าเพิ่งเดี๋ยวดูเต่ากัน น้ำไม่ได้ ยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำไปไหนวะ ไปไหนอ่ะนี่ขึ้นมาโชว์ตัว นี่ตัวแสบเลย จีนคอลาย ใช่วะ หรือว่าเต่าญี่ปุ่นวะมันมี2ตัว เต่าญี่ปุ่นก็ไม่ได้ดูนานละ ใช่ปะ อันนี้ตัวอะไร เอ้าไอ้เชี่ย เต่าญี่ปุ่นเหรอ ดุด้วยไอ้ห่าเนี่ย เอ้ามันโตขนาดนี้เลยเหรอ เอ้ยใส่ไปตัวเท่าเหรียญ5เหรียญ10นี่ ไม่ได้ดูนี่งงอ่ะเดี๋ยวหาจีนคอลายมา หรือว่าจีนคอลายวะเมื่อกี้ เอ้าหายไปไหนวะโอ้ยดุด้วยโอ้ยกูเสียวแล้ว อันนี้นี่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 จีนคอลาย จีนคอลายจะใหญ่กว่า อุ้ย ไอเต่าญี่ปุ่นเมื่อกี้ดุเฉยเลย อันนี้นี่จีนคอลาย ดูดูดู นี่นี่ดูใหญ่ละตอนแรกไอตัวนี้ซื้อมาตัวเท่าเหรียญบาทนะ แม่งเป็นเต่าเล็กกว่าเต่าญี่ปุ่นอะแล้วอ่อนแอโตช้ามากเลยนะ เลี้ยงจะ ตั้งแต่ปีที่แล้วหรือปีไหนวะ จำไม่ได้แต่น่าจะปีที่แล้วอะถึงปียังไม่รู้ แต่ก็โตได้ขนาดนี้แหละ แต่ก็กินเนื้อ กินปลาเนี่ยไม่เหลือเลยนะ แต่ไม่ดุเท่าไหร่ แต่ก็กัดเหมือนกันนะ โอเคก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม